เออ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับสับรถนะครับเดินทางมาจากพัทยานะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านน้องผู้เบศนะครับเออนี่นะครับให้นะครับให้ลองทานก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพ่อพ่อแม่ที่ทุกท่านนะครับที่คอยนะครับ อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับช่วยช่วยเหลือนะครับน้องเมษาผู้เบศนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เออนี่นะครับมาครับสิบล้อหนึ่งครับสิบล้อหนึ่งครับก็จะแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง กับอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือช่วงนี้นะครับก็ อาหารสัตว์ไทยทุกเชือกนะครับก็แบ่งๆกันนะครับเพราะว่านะครับรถเราก็ ไปกลับไกลนะครับกว่าจะได้มานะครับ ต้นสับปะรดสวยมากๆเลยนะครับต้นสับปะรดมาจากพัทยานะครับสวยมากๆเลยเจ้านี้นะครับ อ่าก็ อันออนทัวร์ครับอันออนทัวร์ ครับสับปะรด สวยงามครับมาสะอาดด้วยนะครับ ก็มาจากนะครับพัทยานะครับมาจากพัทยานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เข้ามาทักทายครับมาพูดคุยได้เลยนะครับทุกท่านครับเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งท่านครับสวัสดีหนึ่งท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นสะพานบุญให้น้องเมษาและครอบครัวด้วยนะครับ น้องเมษาผู้เบศนะครับวันนี้สับปะรดมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว ก็นะครับเรานะครับไลค์ผลไม้นะครับได้นะครับคะแนน ก็นะครับ ถือต้นสับปะรดนะครับตอนนี้ก็ ต้นสับปะรดก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่ซีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะครับ ที่เมตตานะครับและสนับสนุนนะครับน้องเมษาภูเบศมาตลอดนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ อ่าก็ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกการนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ แสงเนี่ยคลิงอะไรเนี่ย คลิงบาคลิงแล้วนะ นั่นอาดเลยวะ ฮะนั่นอาดไป
ไอ้ตัวแสดงทุกคุมแล้ว
ฮะนั่นโคนั่นอาดไป
ขึ้นแม่ แม่คุณคุณสำเร็จคุณก็
โย่ไม่ซาจัว
พี่เพื่อฮะพี่เต้งฮะครับ
เน่าครับคันนี้นะ
เออ เออให้ครับหกโล
อ๋อนั่นแซงไอ้หกร้อยแซงมาเนี่ย
เออ
สุดทิศ
ตอนแรกไปทางในเซนซิทิฟ
เออ
แต่ตอนนี้
ไอ้กูเด้อ
ไอ้ครูเดินบินออกไปแล้วนัดที่เส้นก็น่าเส้น
เออ เออเท่าไหร่
ฮะ
ไม่เท่ากัน
เราไปไอ้นัดที่เส้นก็น่าเส้นอะไรกันนั่นนะ
เพื่อนนี่ไม่เข้าใจเนาะ ติดตกอันตรายอะไรเสีย ได้สมมติว่าจะเอาอะไรตรงที่อันตรายอะไรคำบอกมวยกับมวยเป็นโบเลยเลย
แล้วแม่ให้กับ ไล่เราไปเราดูกดเขาแล้วเลยขึ้นเลย
เพื่อ เพื่อตามเพื่อตามเพชรเรื่องอะไร
ตามไหน
ตามบนคลองนะ
ขึ้นมา
ดอกกันแล้ว
ขึ้นในดงเลย
บ้า นี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับเออโอ้ย เออว่านะฮะ ลอยหอบมาไว้ใหญ่เลยครับหอบมาไว้ใหญ่เลย ลอยลอย หมดไหมครับ
มองดูอะไรต้องนะ
ได้ห้าให้
ฮะ
ได้ ได้ได้ให้ คืออะไรต้องคุยด้วยเนาะไอ้คือต้อง
ก็เลยบอกเอา
เฮ้ยว่าที่งานนี้กันนะ
โอ้งานเนี่ยคืองานเองเลยเนี่ย
ฮะ
เร่งเลย
เล่นหมด เล่นหมดเลย
ฮะ ซึมแล้วซึมแล้ว
เออที่มองเลยมอง
โอ้ โอ้ คุณท่านเราสินะ ท่านฟัง
ฮะ
ท่านเราสิ ท่านเราสิ นั่นเหรอ
กันจะมีสั่นโคนกู
เออ
สั่นโคนอะไรตึกแข่งไปเที่ยวดู
คุณคุณท่านนั่นน่ะ
เออ ดาวงเลยตึกแข่งไปเที่ยวร่ม
ประมาณหนึ่งเทป
สวัสดีครับสวัสดีทั้งห้าท่านนะครับเข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยได้นะครับ
หาเนาะ หาอะไรจับขาเก่ง
เออ
หาที่สอง คุยโทรศัพท์เสียงดัง
เออ
หาที่สาม ดูโอเค
ต้องปลุกว่า เจ้าตราติดเลย
ว่ามีที่เย็น
ตราวะ
อู้ กระดาน
นี่นะให้วะ
ยืนนะฮะจี จีต้อง แม่เยี่ยม เยี่ยมมันไอ้เบอร์ที่จ้างมาอะไรกัน อ่าไปกันทองดิอ่างานเดียวดิ มึงมาไปไอ้ไปจังทองจ้างงานเดียว เวลาจูปั๊บ
ทีนี้รับเองให้มีเองเลย
จ้ะ อะไร
ตอนตะกี้กี่
นี่บอกไอ้วันเตนี่
รู้ยังทำ จะชาวไอ้มักกัน
กันนี้นะ
มักกันดีเราเนาะเอเลยเอเอเดียวเนาะ
เดี๋ยวฮะมักเลยเนาะ พาอ่อนขึ้นมาอ่านขึ้นมา
บะอยากให้เอาปีไป
อืม
นั่นน่ะ
เออ
กูจะสอนนักเราดี
ออกจะออก
แต่คือดีแล้ว ตาโดแล้ว
เล่มว่าคือตะเกดีเลย
มันนี่แบบไหน
ฮะ
นี่เรามาดูแม่เลย
นอนดีไหมน่ะ ไอ้ตัวโตไอ้ตัวเสือรอ ยึดเสือรอดีไหมน่ะ ตัวโตถ้ามองอยู่ว่าพี่เลยใช่ไหม ไอ้กูมันนี่ ตรงไอ้ชุดไอ้เสือรอมันยังไหมน่ะ เนี่ยตรงยุดต่อเลยต่อต่อต่อจริงเลย ก็พอดี แต่แผ่นพอดี ประมาณ ห้าเมตรห้าเมตรหรือหกเมตรแม่พอว่านี่กันนี่ พอดี
เจ็ดเม็ด เจ็ดเม็ดเนาะ
อืม
เจ็ดเม็ดเราต้องเย็บ ผ่ากันด้วยนะ
ถ้าไม่ใช่มันพอดีไปเยอะ ถ้ามันพอดีนะตรงอันเนี้ยแผ่นหนึ่งมันน่าจะพอดีพอดีแหละ ฮะขีดโบ ตะเกลีในบุญอาคีได้ล่ะในบุญอาคีได้ล่ะ แต่เพื่อยิงตอนโน้นได้ล่ะ
แล้วที่วอตรงวัดตรงพื้นพื้นนั่นเนาะ เออ อันนี้วอตรงตรงวัดปีเด้
ว่าทำไม่ตาแม่พื้นโบ้ยทำไม่ตากี่ล่ะ
เอ้ให้วอทำเตะตะบิก็
เออ อากี่ครั้ง
ตอนเตะ นี่บอลมุกคะแนนนี่ บอลบอลหนักนุ่มนี่
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่พี่ทุกท่านครับวันนี้นะครับสับปะรดที่พ่อพ่อแม่นะครับอุดหนุนเมตตามานะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ปากแก้วโชว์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 แล้วครับ อยากกินแล้วอยากกินแล้ว เอาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาทักทายได้ครับพ่อพ่อแม่ซีทุกท่านครับ เป็นกำลังใจให้นะครับครอบครัวน้องเมษาผู้เบศด้วยนะครับดูครับนี่ครับ แม่ลูกเขาได้ทานแล้วนะครับแม่ลูกได้ทานแล้วนะครับ ดูหนุ่มน้อยของเรานะครับกินสับปะรดนะครับ ชอบเลยนะครับเพราะว่า ก็จะประมาณครับเกือบครึ่งเดือนแล้วครับคือนะครับออเดอร์นะครับคิว คิวของ โชเฟอร์นะครับไม่ว่างเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ พี่ชาวช้างตกงานก็กลับมาอยู่บ้านเยอะนะครับบางท่านก็ไม่มีนะครับสวนหญ้าสวนอาหารนะครับก็ต้องสั่งสับปะรดมาจาก กับพัทยาอย่างเดียวนะครับก็เลยรถวิ่งไม่ทันนะครับ ก็พี่ปานก็สั่งคิวจนว่างนะครับก็ขอให้ว่างจริงๆก็ค่อยมาครับ ตอนนี้นะครับโชเฟอร์ของเราว่างเลยนะครับก็ว่างแล้วก็เลยมาลงให้นะครับ เออขอบพระคุณนะครับทั้ง พี่โชเฟอร์นะครับที่นะครับ เสียสละนะครับก็จัดคิวให้นะครับ ก็ขอบคุณแม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับ ก็ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องน้องเมษาภูเบศด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับจะได้นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเมษาภูเบศและครอบครัวนะครับ เออพ่อพ่อ
รอบเด็ก รอบ รอบย้อนหลุดไปน้ำที่ให้หนู
อ่า พี่ควานเกอร์นะครับขอปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้พ่อพ่อแม่ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำร่ำรวยรวยเงินทองนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเงินไหลกองทองไหลมาทุกวันทุกคืนเลยครับ ให้ย้อนกลับคืนไปหาท่านนะครับเป็นร้อยเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ